ประวัติพระวังคีสเถระ สถานะเดิม พระวังคีสะ ชื่อเดิมว่าวังคีสะ เพราะเกิดใน วังคชนบทและ เพราะเป็นผู้ใหญ่ในถ้อยคำบิดา เป็นพราหมณ์แต่ไม่ปรากฏชื่อ มารดา ปริพาชกไม่ปรากฏชื่อ เกิดใน วังคชนบท เมืองสาวัตถีแคว้นโกศลเกิดในวรรณพราหมณ์ เรียนจบไตรเพท เป็นที่รักใคร่ของอาจารย์จึงได้ เรียนมนต์พิเศษ ชื่อว่า ศรีสมน ใช้เล็บดีดกะโหลกศีรษะของผู้ที่ตาย ภายในสามปี ก็รู้ได้ว่า ไปเกิดที่ไหน พวกพราหมณ์จึงอาศัยท่านเป็นเครื่องมือในการเลี้ยงชีพ มี ลาภสักการะ เกิดขึ้น เป็นอันมาก มูลเหตุออกบวช วันหนึ่งท่าน ได้ สดับ คุณของพระพุทธองค์เกิดความเลื่อมใส ปรารถนาจะเข้า จะไปเข้าเฝ้า แต่ถูกพวกพราหมณ์คัดค้าน เพราะกลัวจะ ไปนับถือพระพุทธองค์ สุดท้ายได้ไปเฝ้าที่วัดพระเชตวันทรง ปฏิสันถานเป็นอย่างดี ทรง ทดสอบความสามารถ ของเขาโดยให้นำกะโหลก คนตายมาสี่กะโหลก ให้วังคีสดีด ดีดกะโหลกที่หนึ่ง บอกว่าไปเกิดในนรก ดีดกะโหลกที่สองไปเกิดเป็นมนุษย์ ดีดกะโหลกที่สามบอกว่าไปเกิดเป็นเทวดา ทรงประทานสาธุการ พอดีดกะโหลกที่สี่ ซึ่งเป็น ของพระอรหันต์เขาไม่ทราบว่าไปเกิดที่ไหน นั่งเหงื่อไหล เขาขอเรียกมนต์ กับพุทธองค์ทรงปฏิเสธว่าสอนให้ไม่ได้ จะสอนให้เพราะคนที่บวชเหมือนเราเท่านั้น เขาจึงทูลขอบวชตรัสให้ พระนิโครธ กัปปะเถระ เป็น พระอุปัชฌาย์บวชให้ การบรรลุธรรมเป็น พระอรหันต์พอท่านบวชแล้วก็เรียนกรรมฐานคืออาการสามสิบสองและเจริญวิปัสสนา ไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็น พระอรหันต์ งานประกาศพระศาสนา งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของท่านไม่ปรากฏชัดเจนแต่ ท่านยังคง ท่านยัง ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้น แก่ประชาชนเหมือนกับพระ อรหันต์องค์อื่นๆ ตำแหน่ง เอกตถคะ ท่านมีปฏิภาณในการกล่าวคำประพันธ์สรรเสริญคุณของ พระพุทธองค์ในเวลาที่ท่านไปเข้าเฝ้าทุกครั้ง ทรงยกย่องท่านว่าเป็น เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีปฏิภาณ ท่านได้ช่วยพระพุทธองค์ประกาศพระศาสนาดำรงอายุสังขารพอสมควร แก่อัตภาพแล้วจึงนิพพาน ประวัติพระปิลินทวัชชะเถระสถานะเดิม พระปิลินทวัชชะชื่อเดิมว่า ปิลินทะ เพราะวัชชะเป็นชื่อ ของโคตร ต่อมาจึงได้ชื่อว่าปิลินทวัชชะ โดยนำเอาชื่อและโคตร ไปรวมด้วยกัน บิดาและมารดาเป็นพราหมณ์ไม่ปรากฏชื่อเกิดที่เมืองสาวัตถีแคว้นโกศล เกิดในวรรณพราหมณ์ เรียนจบไตรเพทปกติ ท่านเป็นผู้มากไปด้วยความสังเวชจึงบวชเป็น ปริพาชก สำเร็จวิชาสามชื่อว่า จุลคัน ธาระ เหาะเหินเดินอากาศได้ และรู้ใจของผู้อื่น มีลาภและยศมากท่องเที่ยวแสดงฤทธิ์ไปยังเมืองต่างๆจนถึงเมืองราชคฤห์ มูลเหตุของการออกบวชเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วประทับอยู่ในเมืองราชคฤห์ อานุภาพแห่งวิชา จุลคันธาระของท่านก็เสื่อม ลาภยศก็หมดไปด้วย และอาจารย์เคยบอกไว้ว่าหากวิชา มหาคันธาระ มีอยู่ในที่ใด วิชาจุลคันธาระก็จะเสื่อมในที่นั้น ท่านทราบข่าวการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า จึงคิดว่า พระพุทธเจ้าต้องรู้วิชา มหาคันธาระอย่างแน่นอน จึงไปยังสำนักของพระพุทธองค์ขอเรียนวิชา ทรงตรัส ว่าจะสอนให้เฉพาะ คนที่บวชในพระพุทธศาสนา ท่านจึงทูลขอบวช บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หลังจากบวชแล้วท่าน ภาคเพียรปฏิบัติธรรมเรียนกรรมฐาน กับพระพุทธองค์ไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็น อรหันต์ เพราะบุญ บารมีที่สั่งสมมา เต็มเปี่ยมแล้ว การประกาศพระศาสนา พระปิลินทวัจจะหลังจากบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ช่วยพระพุทธองค์เผยแผ่พระศาสนาเป็นที่เคารพรักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีเรื่องเล่าว่าในสมัยที่ท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ประชาชนจำนวนมากตั้งอยู่ในโอวาท ไปเกิดเป็นเทวดาจำนวนมาก เหล่าเทวดามีความกตัญญูเคารพนับถือมาก จึงพากันมาฟังธรรม ทั้งเช้าและเย็น ต่อมาท่านมีปัญหากับพระภิกษุและประชาชน เพราะชอบใช้คำพูดที่ไม่ไพเราะ คนไทย ด้วยความคุ้นเคยกับคำนี้มาในชาติปางก่อน เพื่อนพระภิกษุไปฟ้องพระพุทธองค์ทรงตรัสเล่าเรื่องใน ชาติปางก่อนให้ฟัง พระภิกษุทั้งหลายเข้าใจและหมดความสงสัย ตำแหน่งเอกตถคะ มนุษย์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโอวาทของท่านในชาติก่อน แล้วเกิดเป็นเทวดาเป็นอันมาก เทวดาเหล่านั้นมีความกตัญญู มีความเคารพนับถือบูชามาฟังธรรมทั้งเช้าและเย็น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงยกย่องท่านว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นที่รักใคร่ของเทวดา ท่านได้ช่วยพระพุทธองค์ ประกาศพระพุทธศาสนาดำรงอายุสังขารพอสมควรแก่อัตภาพ แล้วจึงนิพพาน